ภูมิ ยี่สิบหก จำแนกบุคคลได้สามประเภท
พี่
หนึ่ง
พูดอยู่เหรอเนี่ย
ผู้อยู่ <laughs> ปัจฉิมภวิกะบุคคล
เออทำไมเสียงไม่ดังนะคะไง
ชาติสุดท้าย อ่ะ ถ้าโทรเลยโทรหาพี่หลี
พี่หลีโทรมาหา
อะไรวะ ฮะ
โทรหาพี่หลีไหม
เดี๋ยวนะคะ
พี่หลีก็เสียงมันหายเนี่ย
ไม่ก็โทรหานิด
ทำไมของจูมันมีเสียงแบบ ช่อง
เปิดสเปิดสวิตช์ยังอ่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้วนี่ไงมีไฟแล้ว
ไม่ว่าพร้อมแล้ว
มีเสียงพี่ฝนไหมคะพี่
ปัจจุบัน สู่อนาคตการสาม อนาคตวาระ บุคโลกาสาวาระ บุคคล
โอเค
และภูมิ
ถูกละได้ละ
อืม
โหลพร้อมแล้วเจ้าค่ะ ปิดละ
อ่า
แต่มันเจ้าไหมอ่ะอ่าตุน
แล้วก็เลยต้องปิดให้
ตุนอ๋อ
ปิดได้ทุกอย่าง สาธุ
อืม
ขอบคุณค่ะ